มีส่วนได้ส่วนเสีย ซึ่งทางกสทช และคณะกรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงาน ด้านการคุ้มครองผู้บริโภค หรือให้คำแนะนำแล้วก็เพื่อมาตรการที่เหมาะสมให้เกี่ยวข้องต่อไปนะคะ ว่าพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล รับชมวิดีทัศน์แนะนำกตปนะคะ
กตป เกิดขึ้นตามพระราชบัญญัติองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่และกำกับการประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียง วิทยุโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคม พุทธศักราช 2553 มาตรา 70 ประกอบกับมติที่ประชุมวุฒิสภาครั้งที่ 19 เมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2565 ได้ลงมติคัดเลือกกตปจำนวน 5 คน ซึ่งกตปทั้ง 5 คนเป็นผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญหรือมีประสบการณ์ในด้านต่างๆ 5 ด้าน ได้แก่
และกิจการโทรคมนาคมหน้าที่กสทช เลขาธิการกสทชด้าน3กิจกรรม ดังนั้นหลักยึดในการฝึกนะคะบนพื้นฐานของระเบียบถ้าเราทำรายงานโดยไม่บริษัทใหญ่ ซึ่งดูงานประเภทนี้เมื่อได้มีเงื่อนไขเป็นการพิเศษก็คือต้องคุ้มครอง
เราเริ่มต้นเข้าสู่พิธีการของการจัดประชุมเพื่อรับฟังความคิดเห็นสาธารณะนะคะหรือ Public Hearing ดิฉันเองใช่ค่ะดิฉันเองทำหน้าที่เป็นประธานกล่าวเปิดงานในวันนี้นะคะของการเปิดเวทีดิฉันเองก็ถือโอกาสเป็นการแนะนำตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากที่หลายท่านมาบรรยายให้ความรู้ ท่านไม่ได้มาเราถามท่าน ในฐานะที่ท่านเป็นกสทช.จริงๆกสทช.เขียนเอาไว้กำกับดูแลผู้ประกอบกิจการที่กสทช.รับผิดชอบนะคะ1เอกชนการวิทยุไปลงโทษผู้ผลิตรายการบริการ แต่ประเด็นคืออะไรคะเวลาเราประเมินผลกสทช.คณะกรรมการชุดหนึ่งคือคณะกรรมการไปเอาเงินเขาไม่ กล้ากำกับจังหวัดอุบลราชธานีนะคะนอกจากนี้ยังมีตัวแทนของภาคเอกชนนะคะผู้แทนจากผู้ใช้บริการโทรคมนาคมที่ฉันรับผิดชอบคือใช้หน้าที่จัดทำรายงานติดตามการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์กิจการโทรฟังความคิดเห็นสาธารณะนะคะอย่างที่ได้นำเรียนไปตั้งแต่ต้นเป็นโครงการจ้างที่ปรึกษาติดตามตรวจสอบและประเมินผล ตามนโยบายของกสทช.ที่สำคัญนะคะในด้านการคุ้มครองผู้บริโภคประจำปี 2567 ซึ่งเป็นการดำเนินการตามกฎหมายของพรบองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่หรือกฎหมายกสทช.นั่นเองค่ะ ในการคุ้มครองผู้บริโภคอย่างพวกเราเนี่ยนะคะที่เป็นลูกค้า 22 ข้อ แต่หลักการใหญ่มีแค่2ประเด็นหนึ่งแต่เราไม่ได้คิดเลยเหรอเขาเอาเงินออกไปแล้วน่ะถึงได้รวยขนาดนั้นน่ะถูกไหม เงิน เราดูดเข้าไปในผู้ประกอบกิจการผู้ประกอบกิจการเนี่ยที่ส่งเงินไปในกองทุนอุบลราชธานีซึ่งกำหนดขึ้นมาเพื่อรับฟังความคิดเห็นของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้แทนจาก เครือข่ายผู้บริโภคในพื้นที่จังหวัดต่างๆนะคะ ตัวแทนบัดนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะดิฉันเองขอเปิดประชุมเวทีรับฟังความเห็นสาธารณะหรือเวที Public Hearing ครั้งที่ 4 ภายใต้โครงการจ้างที่ปรึกษาเพื่อติดตามตรวจสอบและประเมินผลตามนโยบายกสทช.ที่สำคัญในด้านการคุ้มครองผู้บริโภคประจำปี 2567 ณ บัดนี้ขอบคุณค่ะ
สาม อีกภาพนะครับหนึ่งสองสาม นับสามนะครับหนึ่งสองสามครับ
กดไลค์ค้างนะครับ
สนุนกันอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือข้อเสนออันที่หนึ่งคือไม่ใช่แต่แก๊งอย่างเดียวนะครับ หมายถึงว่าต้องทำ
ไอ้กันนะเรียกพี่นะ ผมว่าเกือบ60
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เพื่อน 8 คนแล้ว 8
ประเทศไทย
ครับ
ประจำจังหวัดศรีสะเกษ
ครับโอ้มาจากศรีสะเกษเลย
ดูแลก็อยากเสนอว่าให้มีการบริการที่ทั่วถึงด้วย
อ๋อโอเค
เดี๋ยวคนอื่นจะว่าฉันไม่ได้ไปประชุมด้วยข้อมูลมายังไง
เออ
เราต้อง
อบจนะอบจอุบลราชธานีครับ
ค่ะอบรมผู้สูงอายุดูแลมากมายเหมือนกับอสมแต่ของเราไปขึ้นกับตรงนี้แรกอันนั้นเป็นชมรมผู้สูงอายุ
โอเค
ที่จริงถ้าจะเติมเข้าไปตัวแทนที่มาในวันนี้คือชมรมผู้สูงอายุอบจ
ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะดิฉันอารีวรรณจตุทองค่ะปัจจุบันเป็นกรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานของกสช.ด้านการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะประเด็นสำคัญ ในฐานะที่ดิฉันเป็นกรรมการกตป.ด้านการคุ้มครองผู้บริโภคมีหน้าที่ในเรื่องของการจัดทำรายงานติดตามตรวจสอบและประเมินผลการปฏิบัติงานของกสทช.นะคะ แล้ววันนี้ดิฉันเองก็เดินทางมาจังหวัดอุบลราชธานี เนื่องจากว่าเลือกให้จังหวัดนี้นะคะเป็นตัวแทนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมดนะคะในการที่ทำหน้าที่แทนประชาชนผู้บริโภคนะคะ ในการมีส่วนร่วมของประชาชนที่จะต้องตอบคำถาม มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ เนื่องจากว่าดิฉันมอบหมายให้กับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในการจัดทำตัวรายงาน นะคะ และรายงานฉบับนี้ต้องดำเนินการตามที่กฎหมายกำหนดนะคะ กฎหมายกำหนดไว้ก็คือว่าตัวรายงานของกตป.ซึ่งได้มอบหมายมหาวิทยาลัยของรัฐทำหน้าที่ในการจะทำรายงานต้องทำบนพื้นฐานของงานระเบียบวิธีวิจัยตามหลักวิชาการ ในการ รวบรวมข้อมูลของประชาชนผู้บริโภคทีนี้ตามรูปแบบของการจะทำรายงานมันก็มีหลายรูปแบบด้วยกันนะคะซึ่งอยู่ในตัว TOR ที่ดิฉันเนี่ยมอบหมายไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหนึ่งคุณจะต้องมีวงประชุมที่เรียกว่าวงคลังสมองหรือ Think Tank เพื่อระดมความคิดเห็นของผู้ที่เคยมีประสบการณ์ของการจัดทำรายงานมาก่อน นะคะว่ามาให้มุมมองว่าเวลาทำรายงานที่ดีเนี่ยควรจะมีองค์ประกอบอย่างไรบ้างนอกจากนี้ต้องมีเวทีขนาดเล็กเรียกว่าโฟกัสกรุ๊ปเพื่อที่จะสอบถามผู้มีอำนาจในระดับหนึ่งว่าโดยเฉพาะผู้ที่ทำงานเกี่ยวข้องสามภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นตัวแทนของกสทช.เองตัวแทนของ เครือข่ายผู้บริโภคนะคะตัวแทนของผู้ประกอบกิจการด้วยนะคะเพื่อให้มุมมองว่าการทำรายงานนี้มันจะเกิดความสมดุลไม่ใช่ว่าเป็นลักษณะของการฟังความคิดเห็นของด้านใดด้านหนึ่งเพราะถ้าเกิดเราไปฟังความเห็นของผู้ประกอบกิจการมากเกินไปเขาก็จะบอกว่าอู้ไม่ต้องไปใส่ใจผู้บริโภคหรอกผู้บริโภคเองที่มาร้องเรียนก็ไม่รู้ว่ามีเจตนาสุจริตไหมหรือว่าจะมาหวังผลประโยชน์อย่างนี้เป็นต้นนะคะยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะหรือไปฟังในส่วนของผู้บริโภคอย่างเดียวไม่ฟังผู้ประกอบการก็อาจจะส่งผลได้เช่นเดียวกันก็คือ เวลาเราฟังผู้บริโภคไปถามเอาความเห็นผู้บริโภคไปถามผู้ประกอบการผู้ประกอบการก็จะบอกว่าจริงๆปัญหาที่ผู้บริโภคมาร้องเรียนเนี่ยก็เกิดจากการไม่รู้ในฐานะที่เป็นผู้บริโภคไม่รู้อะไรบ้างอย่างเช่นไม่รู้เรื่องของพฤติกรรมการใช้บริการตัวเองพฤติกรรมในความหมายนี้คือว่า เรื่องเทคโนโลยีอะค่ะอย่างเช่น ท่าน อาจจะเป็นลูกค้าในอินเทอร์เน็ตบ้านหรืออินเทอร์เน็ตโทรศัพท์มือถือท่านไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย การใช้เน็ตของท่านเนี่ยเป็นแบบไหนเหมาะสมกับโปรโมชั่นแบบไหน ทีนี้พอเราไม่รู้ปุ๊บ เวลาเราใช้เราติดต่อกับผู้ประกอบการในการติดต่อกันเป็นลูกค้าอยากจะซื้อโปรโมชั่นเท่านั้นเท่านี้แต่พอถึงเวลา เรากลับใช้อินเทอร์เน็ตมากเกินขอบเขตที่เราวางแผนเอาไว้ก็ทำให้เกิดปัญหาเรื่องของอินเทอร์เน็ต ติดขัดคุณภาพสัญญาณไม่ดีหมุนติ้วๆได้อันนี้คือยกตัวอย่างให้เห็นภาพว่าผู้ประกอบกิจการเองก็จะให้เหตุผลแบบนี้กลับมาในส่วนของดิฉันซึ่งมีหน้าที่ในการจะทำความคิดเห็นดังนั้นวงเวทีโฟกัสกรุ๊ปเนี่ยมันจะเป็นการถามความคิดเห็นของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้ง3ส่วนไม่ว่าจะเป็นกสทช.ผู้ประกอบกิจการรวมถึงเครือข่ายของผู้บริโภค พอเราได้ความเห็นระดับ focus group เราก็จะให้มีการสังเคราะห์ในระดับต้น เพื่อที่จะเปลี่ยนมาเป็นคำถามที่เหมาะสมในการที่เราจัดเวทีรับฟังความเห็นสาธารณะหรือเวที Public Hearing ซึ่งในตัว TOR เนี่ยดิฉันเองกำหนดเอาไว้ว่า เวลาเราฟังความเห็นประชาชน เราไม่เลือกรับฟังเฉพาะพื้นที่ภาคใดภาคหนึ่ง เราต้องฟังให้ครบลูปทั่วประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคใต้ ภาคกลาง หรือภาคตะวันออก อย่างนี้เป็นต้นเพื่อให้ ครบถ้วนบริบูรณ์นะคะ แม้กระทั่งการทำแบบสอบถามก็ต้องกระจายไปตามภูมิภาคและกลุ่ม ประชาชน เพื่อให้ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับหน่วยงานก็คือกสทช.และที่สำคัญคือ ไม่ให้รายงานฉบับนี้เนี่ยมันถูกลดทอนคุณค่าเราไม่อยากให้กสทช.มีความเห็นสะท้อนกลับมาเราในฐานะที่เป็นคนจัดทำรายงานหรือมอบหมายการจัดทำรายงานว่ารายงานคุณไม่น่าเชื่อถือเลยนะรายงานคุณมีคติรายงานคุณไม่ได้รับฟังความคิดเห็นครบ ส่วนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดอันนี้คือประเด็นที่ทำให้การจัดเวทีทุกครั้งดิฉันให้ความสำคัญและมาเข้าร่วมเวทีมาตั้งแต่การเปิดเวทีไปจนถึงการให้ความคิดเห็นให้มุมมองเพื่อทำให้ผู้บริโภคที่เข้าร่วมเวทีเนี่ยเข้าใจด้วยว่าวันนี้ที่เราเชิญท่านมาเนี่ยท่านมีบทสำคัญอย่างยิ่งนะในการที่จะมา คืนข้อมูลให้พวกเราให้ทางมหาลัยได้รับทราบว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในฐานะที่ท่านเป็นผู้บริโภคนั้นเนี่ยท่านได้รับผลกระทบอย่างไรบ้างจากการที่ผู้ประกอบกิจการให้บริการท่านอยู่ทุกวันนี้รวมถึงในกรณีที่กสทช.เองได้ดูแล ท่านในฐานะเป็นผู้บริโภคได้ดีเพียงพอสมกับที่กฎหมายกำหนดไว้ไหมอันนี้คือสิ่งที่เป็นที่มาของการจัดเวทีในวันนี้ค่ะ ความเชื่อมั่นและความโปร่งใสของกตป.นะคะฉันเองก็อย่างที่เรียนไปค่ะทุกครั้งที่ไปเปิดเวทีรับฟังความเห็นสาธารณะทั่วประเทศไทยฉันเองจะให้ข้อมูลเขาตลอดว่าวันนี้ท่านไม่ได้มาถูกอบรมนะ เราไม่ได้จัดอบรมให้ท่านให้ท่านมีความรู้ ที่จะต้องเอาไปใช้แต่วันนี้ท่านมาในฐานะตัวแทนของประชาชน แทนเพื่อนๆผู้บริโภคท่านอื่นๆในจังหวัดหรือในภูมิภาคนะคะเพื่อให้ท่านได้ตระหนักถึงความสำคัญของท่านก่อนและท่านเองได้รับฟังข้อมูลจากทีมมหาวิทยาลัยซึ่งใช้ข้อมูลเบื้องต้นกับท่านไปแล้วท่านเองก็มีหน้าที่ในการให้ข้อมูลสะท้อนกลับมาส่วน ความที่มันจะ ถูกต้องเหมาะสมเป็นกลางมากน้อยแค่ไหน ก็ต้องแจ้งกับผู้เข้าร่วมทุกท่านว่าขอให้ติดตามการทำงานของกตป.ต่อไปเรื่อยๆนะคะเพราะสุดท้ายเนี่ยเมื่อจบกระบวนการการรับฟังความเห็นสาธารณะครบถ้วนทั้งหมด เราก็จะไปให้มหาวิทยาลัยนั้นทำการสังเคราะห์วิเคราะห์ข้อมูลนะคะแล้วรายงานฉบับนี้เราจะต้อง คืนกับ ในความหมายของดิฉันก็คือคืนกลับโดยการเผยแพร่ก่อนที่จะจัดทำเป็นรายงาน ซึ่งเรามีกำหนดการไว้ว่าเราจะมีเวทีใหญ่ ในส่วนกลางก็คือจะไปจัดร่วมกับทางสมาชิกวุฒิสภานะคะที่อาคารสัพยสถานที่กรุงเทพมหานคร แล้วจะเป็นรูปแบบของการที่ให้ตัวแทนมหาวิทยาลัยเนี่ยมานำเสนอว่าสิ่งที่ได้จากการที่ไปศึกษาสังเคราะห์วิเคราะห์รวมถึงการจัดทำรับฟังความคิดเห็นหรือ แจกแบบสอบถามออกไปเนี่ยได้ข้อมูลอะไรอย่างไรกลับมานะคะ ประเด็นตรงนี้ค่ะคือการตรวจสอบ เมื่อมหาวิทยาลัยทำหน้าที่ในการคืนข้อมูลกลับมาแล้ว พวกเราผู้บริโภคเองก็ติดตามไปรับฟังได้ ถึงแม้ท่านไม่ได้เข้าไปในกรุงเทพเราก็จะใช้วิธีการถ่ายทอดผ่านอาจจะเป็นระบบ Zoom หรือ LINE หรืออะไรก็ตามที่ทำงานร่วมกับ อาจจะเป็นรัฐสภา อาจจะเป็นเครือข่ายสภาองค์กรผู้บริโภคที่จะนำเสนอผ่านสื่อโซเชียลนะคะ เพื่อให้ทุกท่านเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ได้ว่าเอ๊ะ ตกลงแล้วเนี่ยสิ่งที่เราพูดไปมันถูกสะท้อนอยู่ไปในรายงานไหม หรือมันไม่มีข้อมูลเหล่านั้นอยู่ปรากฏเลยนะคะ ท่านช่วยกันตรวจสอบดิฉันด้วยนะคะ ท่านช่วยกันตรวจสอบมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ เพื่อให้รายงานฉบับนี้ของกตป.ในด้านการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนด เป็นไปตามวัตถุประสงค์ความตั้งใจของดิฉันที่อยากให้รายงานฉบับนี้มีคุณค่ามีประโยชน์ สะท้อนกลับไปยังหน่วยงานกสช.นะคะ ให้เขาเนี่ยนำไปสู่การปรับปรุงแก้ไขถ้างานของเขายังมีสิ่งที่ต้องปรับปรุงแก้ไข หรือถ้าประเด็นที่ว่าท่านคิดว่ากสช.ทำดีอยู่แล้ว ท่านก็ชมเชยเขาเพื่อให้เขาเนี่ยรู้สึกภูมิใจในสิ่งที่ทำอยู่ว่าทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะคะ ก็ให้กำลังใจกันต่อไปประมาณนี้ค่ะในสิ่งที่ดิฉันเองก็คาดหวังจากทุกๆท่านที่เป็นผู้บริโภคในกิจการของกสทช.ค่ะจริงต้องเรียนนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวเล่มที่มอบหมายให้กับมหาลัยสงขลานครินทร์ดำเนินการดิฉันเองมี2เล่ม อีกเล่มหนึ่งเป็นเล่มงานทั่วไป นะคะ ซึ่งมอบหมายให้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทารับผิดชอบนะคะ2เล่ม เหมือนกันหมดทั้ง2เล่ม เราพบว่า ผู้เข้าร่วมเวที ที่เข้าร่วมเวทีเราเนี่ยอย่างเป็นนับร้อยคนนะคะทุกเวทีทั่ว ประเทศไทยเลยนะคะ โดยส่วนใหญ่เกิน 50% ไม่รู้จัก ภารกิจของกสทช.อันนี้คือปัญหาเร่งด่วนไม่รู้ว่าอำนาจหน้าที่กสทช.ในการกำกับดูแลผู้ประกอบกิจการคืออะไร ดังนั้นเวลามีปัญหาอะไรกับผู้ประกอบกิจการปุ๊บ ก็จะร้องเรียน ไปที่ผู้ประกอบกิจการแล้วไม่รู้ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ควรจะต้องทำถ้าเกิดเจอปัญหาในกรณีเป็น กับผู้ประกอบกิจการไม่ว่าจะเป็นค่ายโทรศัพท์มือถือหรือจะเป็น ผู้ผลิตสื่อวิทยุหรือโทรทัศน์ก็ตามท่านต้องร้องกสทช.
เพื่อให้กสช.ใช้อำนาจหน้าที่นะคะในการที่จะ มาสั่งการกับผู้ประกอบกิจการทั้งหลายให้ปรับปรุงสิ่งที่ตัวเองได้กระทำไปเรียกได้ว่าเป็นปัญหาอันดับหนึ่งของ สะท้อนมาจากผู้บริโภคไม่รู้ว่าอ้าวกสช.ช่วยเหลือเราได้เหรออันนี้ค่ะคือสิ่งที่ดิฉันเองอยากจะบอกว่า อยากให้ผู้บริโภครู้ ว่า ท่านร้องมาเลยที่กสช.ร้องไปเลยที่ 1200 แล้วกสช.จะใช้อำนาจหน้าที่ตามกฎหมายในการกำกับดูแลผู้ประกอบกิจการทั้งหลายเนี่ยแหละค่ะให้เกิดประโยชน์กับประชาชนมากที่สุดค่ะ
ในประเด็นของการรับฟังความคิดเห็นสาธารณะเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก สิ่งที่ต้องสร้างเวลามาเวทีแบบนี้นะครับไม่ว่าจะภูมิภาคไหนจังหวัดไหนเนี่ยคือความรู้ความเข้าใจของคนที่เข้าร่วมในเรื่องของการรับฟังดังกล่าว เมื่อเขามีความรู้ความเข้าใจแล้วถึงจะถามความคิดเห็นเขาได้ว่า สิ่งที่เราจะได้เนี่ยแล้วความคิดเห็นดังกล่าวเนี่ยจะถูกสะท้อนไปที่ไหนอย่างไรนั้นสิ่งแรกคือความรู้ความเข้าใจในเวทีดังกล่าวอันที่สองคือในเรื่องของเมื่อรู้แล้วเขาสะท้อนความคิดเห็นแล้วจะส่งต่อความคิดเห็นนั้นไปที่ไหนอย่างไร อย่างในกรณีนี้เป็นเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภคมีหน่วยงานของรัฐที่ดูแลเรื่องการคุ้มครองผู้บริโภคมีหน่วยงานที่ไม่ใช่ของรัฐดูแลการคุ้มครองผู้บริโภคเพราะฉะนั้นความคิดเห็นดังกล่าวต้องส่งต่อไปยังหน่วยงานเหล่านี้ประการต่อมาคือประการที่3ความโปร่งใสในเวทีที่เกิดขึ้นต้องชัดเจนนะครับว่าเวทีที่เกิดขึ้นต้องเป็นการรับฟังความคิดเห็นที่อิสระของความคิด ไม่ใช่มาใครมาใส่ความคิดเห็นให้ต้องตอบแบบนี้ต้องคิดแบบนี้หรือต้องทำแบบนี้อันนี้ถือว่าเป็นเวทีที่ไม่โปร่งใส เพราะใน3อย่างที่ว่านะครับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ของเราได้ดำเนินการจัดรับฟังความคิดเห็นทั่วประเทศและเวทีนี้เป็นเวทีสุดท้ายของภาค ตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานนะครับคิดว่าทุกคนทุกท่านได้แสดงความคิดเห็นแล้วและจะเป็นประโยชน์กับการที่จะเอาไปเขียนเป็นเอกสารแล้วก็ส่งต่อให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและจะเกิดการสะท้อนกลับมายังบุคคลที่ได้รับผลกระทบก็คือผู้บริโภคนั่นเองขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมงานในงานนี้ขอบคุณครับ